ครับผม Not Me EP ที่ 13 นะครับผมเรามาต่อกับการ recap นะครับโห EP นี้หนักอึ้งมากมันเหมือนเป็นจุดก่อนจะ climax เนาะมันก็ผมมีอะไรให้ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เฉลยอีกหลายๆปมที่มันยังค้างคาอยู่นะครับผมก็เริ่มเรื่องแล้วกันเริ่มเรื่องก็คือเป็นชอนเนาะชอนกับแดนมีการคุยกันเนาะแล้วก็มีการเหมือนกับเขาไม่ไว้ใจกันไม่เชื่อใจแล้วก็ชอนเนี่ยก็ไม่ฟังด้วยว่าแดนจะพูดอะไรจริงๆแดนเขาก็เตือนว่าเอ้ยการทำแบบมันก็มีการคุยกันเรื่องการวางแผนว่าจะเอายาไปทำอะไรต่อไปทิ้งหรือให้ตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแดนเขาก็แค่เตือนว่าการเอายาไปทิ้งอย่างเงี้ยมันทำให้น้องกลายเป็นอาชญากรได้เงี้ยแต่ให้ตำรวจจะจัดการเองซึ่งคำพูดของแดนเนี่ยยังเชื่อในระบบยุติธรรมอยู่ขณะที่ชอนเขาเลิกเชื่อเรื่องนี้ไปแล้วเขาเลิกเชื่อระบบยุติธรรมไปแล้วเขาเลยมองว่าการเอาไปให้ตำรวจอ่ะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาหรอกเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาควรทำคือทำแบบที่เขาคิดถูกต้องแล้วแล้วเขามีความไม่เชื่อใจตำรวจเป็นทุนเดิมหมดแล้วนะมันก็เป็นการสู้กันสองความคิดจนมาสู่ฉากที่เหมือนกับแดนเขาก็กังวลว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันจะส่งผลยังไงต่อไปและผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็เลยกลายเหมือนกับได้หยกมาปลอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีการได้พูดคุยกันซึ่ง แดนเขาก็บอกว่าโอเคหลังจากรับภารกิจนี้การเอาภาพถ่ายเนี่ยไปให้กับกลุ่มตำรวจที่เขารู้จักแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เจอ ตัวหยกอีกแล้วสิ่งที่เขากังวลที่สุดเขาก็กลัวว่าเขาจะกลายเป็นคนมาจับหยกหรือให้เขามาเจอกันและอาจจะกลายเป็นการเจอกันที่มันไม่ได้ดีเหมือนกับที่เขาคาดคิดก็ได้ซึ่งเราก็จะเห็นในตอนท้ายเนาะว่าสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นแดนที่มาจับหยกเสียเอง ซึ่งก็จะมีความสองคนนี้ก็จะมีความคลั่งรักสองคนนี้ก็เป็นตัวละครที่เขารักกันน่ะสองตัวนี้เขารักกันจริงๆทั้งหยกกับแดนแล้วรู้สึกว่าเราเห็นถึงความรักของเขาทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็มาเรื่องของแกรมกับจีนเนาะแกรมกับจีนก็ มาต่อยอดให้จาก EP ก่อนที่เหมือนกับเขาแค่เหมือนกับยังคุยบอกรักกันแต่เขายังไม่ได้เหมือน say yes เพราะมีเรื่องแบล็กมาขวางก่อนสุดท้ายก็คือโอเคได้บอกรักกันจริงๆแล้วแล้วก็เหมือนกับว่าตัวจีนก็รอให้แกรมกลับมาแล้วเขาก็พอจะรู้แหละว่าแกรมกับแบล็กมีภารกิจอะไรทำด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งอาจจะอันตราย เขาคงจะรู้มาตั้งแต่ตอนที่เขาคบกับแบล็กแล้วแหละแดนเนี่ยก็เอารูปที่ได้มาเนี่ยไปให้ตำรวจที่รู้จักกันอ่ะซึ่งตำรวจที่รู้จักก็เตือนแล้วว่าเอ้ยทวีมันอำนาจใหญ่มากมันไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วยหรือเขาไปควรไปเล่นด้วยแต่แดนก็ยังแบบเหมือนกับช่วงนี้เหมือนกับมองภาพเหมือนกับอุ้ยเห็นแบบ พอไปอยู่กลุ่มแก๊งนี้เนาะเห็นมีการปลดแอกก็จะบอกว่าเอ้ยมันมีประชาชนมาเรียกร้องเยอะแล้วมีการประท้วงเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันทำให้ฐานสั่นคลอนแล้วมันน่าจะช่วยได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยมองว่ามันน่าจะมีผลอะไรบางอย่างแหละกับการที่ได้รูปนี้ไปมันคงจะทำให้ทวีล้มได้เขาก็เชื่อแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เอารูปให้กับทางก็สุดท้ายเขาก็ส่ง message มาให้ทางหยกว่าแบบเอ้ยอยู่เตรียมได้แล้วรูปถึงมือตำรวจแล้วให้เรื่องภารกิจได้หยกก็บอกเพื่อนๆเนาะทุกคนก็กระจายทำภารกิจก็ ไว้กับชอนก็ได้หน้าที่ในการไปสเกลเนาะไปดูว่าตกลงเนี่ยเขาจะขนยากันหรือยังมันจะร้อนตัวหรือยังแล้วก็มันจะมีการเอายาออกจากคลังหรือยังอะไรเงี้ย พอทำเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยกลายว่า มันเหมือนกับมาทำงานเหรอแต่มาข้อรักกันก็ยังมีการให้แบบว่ามาพูดคุยกันมีการมาให้แบบว่าเวลานอนเธอนอนก่อนเลยมาซบไหล่เราได้อะไรอย่างนี้ซึ่งท่านั้นก็คงเป็นท่าที่ประหลาดนิดนึงว่าจะส่องเห็นหรือเปล่าเพราะว่าต้องนอนพิงด้วยแล้วก็ต้องให้เขาซบไหล่ด้วยนะ ผัดกันซบไหล่แล้วก็ดูว่าตกลงเป็นยังไงแล้วก็มีการพูดถึงกระดุมพอเขาไปเจอกระดุมบนดาดฟ้าเนาะที่ตัวชอนทิ้งไว้แล้วตัวไวก็เลยมาทำเป็นสายสร้อยข้อมือนะครับผมให้กับทางชอนไปและสุดท้ายเนี่ยก็คือมีการขนยากันเกิดขึ้นจริงๆมีการที่จะเอาของออกแล้วพวกเขาก็เลยไปดักรถบรรทุกกันแล้วก็เรียกแกรมกับหยกมาช่วยแล้วก็ปล้นรถบรรทุกไปด้วยกันนะฮะแล้วก็จะมีการพูดคุยกันบนรถแล้วก็มีการคอดรักกันอีกแล้วซึ่งก็ หมั่นไส้มากเมื่อกี้มันหมั่นไส้แล้วเหมือนกับมันรู้เหมือนกับซีรีส์มันรู้ก็คือหยกกับแกรมก็คือพูดแทนเราหมดแล้วนะครับพูดแทนเราเลยว่าหยกแกรมแบบหมั่นไส้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่พูดแทนเรา ก็ตลกดีตรงนั้นตอนดูตัวตกใจมากเลยเหมือนกับหยกกับแกรมมันรู้ว่าสิ่งเราคิดคืออะไรอยู่เสร็จแล้วก็มาถึงฉากตอสกับแบล็กเนาะแบล็กนี่ก็ตรงคอนโดนี่เป็นเพนท์เฮาส์เนาะก็แบบโหขึ้นง่ายง่ายเนาะแบล็กก็ขึ้นมาแล้วก็คือเข้าไปได้เลยอาจจะเป็นกับดักก็ได้ที่ตอเขาวางไว้แล้วว่ารู้ว่าแบล็กจะมาก็เลยแบบปล่อยให้แบล็กเข้ามาอะไรเงี้ยแต่มันแบบมันดูเข้าง่ายเหลือเกินอะไรเงี้ยเข้าง่ายจนน่าแปลกใจพอมาถึงเสร็จแล้วเขาก็จะมีการเถียงกันเรื่องอุดมการณ์เหมือนเดิมนะว่าตกลงยังไงแล้วตอนเขาบอกเธอจะมายิงฉันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอจะฆ่าฉันหรอสุดท้ายเธอฆ่าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร สู้เอาอำนาจมาให้ฉันดีกว่าเพราะตอนเนี้ยไอตัวทวีมันก็ใกล้จะหมดอำนาจแล้วสุดท้ายตัวทวีมันเกิดสั่นคลอนขึ้นมาฉันก็ สวมรอยเป็นพวกเธอแล้วก็เข้าไป ยิงทวีตายจริงๆตอนก็ไม่ได้มองแก๊งนั้นนะสำคัญนะก็คือมองแก๊งของพวกชอนพวกเนี้ยก็คือมองว่าเป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้ตอนกลายเป็นมีอำนาจได้สมมติว่าตอนจะเอาพวกเนี้ยสวมใส่ร้ายพวกนี้ด้วยซ้ำโดยการที่จะสวมรอยเป็นแก๊งนี้เพื่อจะไปฆ่าทวีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แค่จะเก็บแบล็กไว้ก็เลยพยายามจะชักชวนให้แบล็กมาอยู่ในทีมตัวเองหรือมาเป็นลูกน้องของตัวเองแล้วก็ under ตัวเอง แต่ก็เป้าหมายของเขาก็ยังเป็นอำนาจอยู่ดีเพราะเขามองว่าอำนาจคือสิ่งที่ควบคุมทุกสิ่งได้แล้วก็เถียงไปเถียงกันมาก็มีการสู้กันนิดหน่อยแต่แบล็กก็แพ้อะไรเงี้ยแล้วก็โดนจับสุดท้ายก็เหมือนกับคุยกันว่าแบบเราต่างคนจะฆ่ากันได้หรือเปล่าชอบฉากตัวนี้มากเลยมันมีสัญญาบางอย่างตรงที่เหมือนกับว่าเวลาตอสกับแบล็กคุยกันอ่ะมันเป็นสัญญาทั้งอย่างมากเป็นสัญญาของสองขั้วของคนสองฝั่งอ่ะมันแบบเราดูแล้วรู้สึกโอ้โหสะอึกมากมันเหมือนคนในประเทศสอง ที่แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาอะไรเงี้ยที่ตีกันอยู่นั่นแหละทะเลาะกันอยู่นั่นทะเลาะกันทางความคิดอยู่นั่นแหละว่าใครถูกใครผิดอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราฆ่ากันเองไม่ได้เพราะสุดท้ายเราก็เหมือนเป็นคนไทยด้วยกันน่ะเราเป็นคนในประเทศเดียวกันเราฆ่ากันไม่ได้อะไรเงี้ยมันถึงมีประโยคบอกว่าหรือต้องฆ่ากันตายไปฝั่งหนึ่งถึงจะโอเคถึงจะพอใจ มันเลยแบบโหมันแบบมันสะอึกมากและสิ่งที่เวลาตอนมันทับถมลงมามันโคตรเหมือนมันโดนตบหน้าเป็นฉากๆเลยมันเหมือนกับว่าไม่มีอำนาจก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ม็อบก็เป็นแค่เครื่องมือเฉยๆเครื่องมือหนึ่งแต่สุดท้ายถ้าม็อบนั้นไม่มีอำนาจมันก็ทำอะไรต่อไปไม่ได้อยู่ดีม็อบนั้นก็ต้องสลายหายไปสุดท้ายก็เหมือนเดิมอำนาจคือสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงและคนที่ถืออำนาจเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนแปลงได้โหมันตบหน้าคนดูรัวๆตบหน้าประชาชนรัวๆว่า ปากเสียงของประชาชนมันไม่มีผลอะไรเลยเพราะประชาชนไม่ได้มีอำนาจอยู่ตรงนั้น แล้วตกลงอำนาจของประชาชนในหลักประชาธิปไตยคืออะไรมันแบบ มันตบหน้าเรารัวมากกับคำพูดแต่ละคำที่มันใส่ลงมาและยังสัญญาของการสู้กันระหว่างสองฝั่งอีกนี่มันทำให้เห็นว่าคนมันมีความคิดต่างกันที่อยู่บนพื้นที่ประเทศเดียวกันอะไรเงี้ยเวลามันต้องให้ตายกันไปข้างไหมหรือมันต้องมีจุดตรงกลางที่คุยกันได้แล้วตรงไหนคือจุดที่พอดีและตรงไหนคือจุดที่ต้องต่อรองกันได้ มันยากมากเลยนะพอพูดเป็นภาพใหญ่แล้วมันแบบมันสเกลใหญ่มากแล้วมันก็ยุ่งกับคนที่มันหลักล้านคนอ่ะมันเยอะมากสุดท้ายมันต้องกลับมาคิดว่าสิ่งที่ตอดพูดมันถูกหรือเปล่าอ่ะผลลัพธ์ของตอดอาจจะไม่เหมือนกันนะมันอาจจะเอาอำนาจแต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงแต่สุดท้ายมันก็จะมีผลลัพธ์อยู่ดีมันคล้ายๆกันไหมมันคล้ายๆกันเหมือนกับว่าเราพยายามจะเลือกผู้นำคนใหม่เข้ามาให้มาปกครองเราแต่ผู้นำคนเนี่ยเขาบอกเขาจะมาทำความดีให้เราแหละเขาจะทำสิ่งนู้นเขาจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้พอเลือกขึ้นมาแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงแหละแต่สุดท้ายอ่ะเขาก็มีบางอย่างเหมือนกันที่เขาต้องการมาต้องการเอาผลประโยชน์ตรงนี้ที่เขาควรจะได้อะไรเงี้ย ผลลัพธ์อาจจะต่างกับที่เราคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นอุดมคติ 100% แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะโอเคกับสิ่งนั้นไหมเราต้องยอมรับตรงนั้นไหมถ้าเราไม่ยอมรับเราจะทำอะไรได้ในเมื่อประชาชนมันไม่มีอำนาจจริงๆ โหแบบ คือเรารู้สึกว่าบทมันลุ่มลึกมากมันมีใส่อะไร detail ที่มันแบบมันสะท้อนหลายๆอย่างมากให้เห็นในสังคมหลายๆสังคมที่มันเกิดขึ้นหรือเรามองออกไปเนี่ยเราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มาต่อที่พอตัดกับแบล็กกับตอสมานะเขาก็ไม่พูดถึงตอสอีกเลยเนาะเขาก็แบบว่ามาพูดถึงฉากที่พวกเขาหนีมาแล้วมาเจอด่านเสร็จแล้วชอนก็รู้สึกว่าเฮ้ย กูว่านะแดนทรยศพวกเราแล้วแดนหักหลังพวกเราแล้วขณะที่ ไอ้ตัวหยกมันก็ไม่เชื่อนะจนถึงขนาดโดนแกรมด่าว่ามึงเลิกบ้าผู้ชายก่อนอะไรเงี้ยถึงว่าถ้าไม่ใช่แดนแล้วจะเป็นใครอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นแดนจริงหรออะไรเงี้ยเรื่องพยายามจะบอกว่าไม่ใช่แดนหรอกไว้ก็แบบคิดว่ามันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แดนก็ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็เป็นแดนจริงๆจ้ะ เนาะเราก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นแดนเนาะสุดท้าย แต่ก่อนจะเป็นหน้านั้นนะเขามีการทิ้งรถกันเกิดขึ้นทิ้งรถกันเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ไปหารถของเฮียแทนแต่ปรากฏว่าหยกโดนยิงก็ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลฉะนั้นการที่ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็จะมีการแจ้งตำรวจเนาะว่ามีคนโดนยิงมามันเรื่องไปถึงหูตำรวจแล้วมันน่าจะรู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นพวกเดียวกันหมดอ่ะมันน่าจะรู้ทันทีว่าคนที่โดนยิงอ่ะก็น่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยก็สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าตอนที่เขาตั้งใจจะหนีออกจากโรงพยาบาลแดนก็มาขวางทางไว้พอดีนะครับผมก็ทำให้รู้ว่าแดนเป็นหนอนนะจ๊ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ไม่คิดว่าเป็นหนอนแต่ครั้งแรกตอนที่มาถล่มอู่อ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกให้มาถล่มอู่อาจตอนนั้นพอไม่มีเรื่องรถมาเกี่ยวก็เลยคิดว่าก็ยังเป็นแก๊ง น่าจะเป็นคนแก่ท่านนี้แหละที่ คนที่มันพาตัวแดนไปหาเรารู้สึกว่าทวีมันเป็นแค่อำนาจหนึ่งมันเป็นเหมือนกับนักการเมืองเป็นผู้เล่น ทวีเหมือนเป็น players เหมือนเป็นคนเล่น แต่คนเล่นทุกคนน่ะมันจะต้องมันเป็นนอมินีของใครคนหนึ่งมันเป็นตัวแทนของใครคนหนึ่งเพราะไอ้คนที่มันเป็นแบบ head อ่ะมันจะไม่ออกมาเล่นเองหรอก ซึ่งพี่ว่าไอ้แก่คนเนี้ยที่เขาพาไปหาเนี่ยที่สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยการสวดมนต์ไหว้พระก็คือเขาเป็นคนดีเนาะเพราะว่า มีการสวดมีใครคนหนึงไม่รู้เขาพูดไว้ว่าผมสวดมนต์ทุกวันผมเป็นคนดีเขาน่าจะมีการล้อเลียนกันเกิดขึ้นในประเด็นนี้อ่ะเสร็จแล้วมีการสวดมนต์เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า พอให้ไปหาคนแก่คนนี้เรารู้สึกว่าคนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นแบบ head ใหญ่สุดในการคุมบังเหียนทุกอย่างอยู่ แล้วก็มีแค่ทวีเป็นเหมือนลูกกระจอกในการที่ เป็นตัวแทตัวตายตัวแทนเฉยๆอะไรเงี้ยนี่น่าจะเป็นบอสใหญ่ของจริง ซึ่งบอสใหญ่ก็ถูกอุปโลกขึ้นมาว่าเป็น one person นั่นแหละที่เขาเข้ามาเพื่อจะคุมเกมทุกๆอย่าง และเขาก็เรียกแดนไปพบ เขารู้กระทั่งเลยว่าแดนเป็นคนแบบเป็นยูน่าไปฉีดสีนู่นนี่แสดงว่าเขาก็ตามมาตลอดอยู่แล้ว เลยคิดว่าเขาก็เหมือนกันที่เขารู้ว่ามีไอ้แก๊งนี้อยู่ ที่คอยจะทำนู่นทำนี่เพื่อจะเอาผิดเขาเพื่อให้เกิดกระแสทางโซเชียลขึ้น แต่เขามองแบบ พวกนี้คือกระจอกเพราะสุดท้ายคือเขายังไม่ได้แบบเขาปล่อยให้เล่นไปเหมือนกับเด็กขายของ แต่เขายังไม่ได้โชว์อำนาจของเขา แต่พอวันนี้มันถึงจุดที่ว่าเขาต้องโชว์แล้วว่าใครอยู่เหนือใคร คุณเป็นคนฝั่งคุณกับฝั่งฉัน มันมีคนอยู่แค่2กลุ่ม ดูแบบคือเขาตีความ mindset ของคนกลุ่มนี้ได้แยบยลมากอะชอบพี่นุชชี่มากที่แบบว่ามองว่าคนพวกเนี้ยเขาก็จะมองคนเป็นแค่2กลุ่ม คือตรงข้ามเขากับตัวเขา และใครที่ไม่อยู่ข้างเขาอะก็คือตรงข้ามเขา แล้วเขาจะทำให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเขาก็จะกดอยู่ว่าเหนือกว่า แต่ถ้าคุณไม่ทำตาม ก็โดนเอาพ่อแม่มาขู่ด้วยโหโคตรแบบโคตรเสียดสีมากอะคือเหมือนกับแกนนำหรืออะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าออกมาเป็นแกนนำสุดท้ายก็โดนเอาพ่อแม่มาข่มขู่เหมือนกันเรารู้สึกแบบโห จี๊ดมากนะบทแบบนี้ สุดท้ายก็คืออ่ะแดนก็โดนกดทับด้วยระบบอยู่ดี แดนก็เลยต้องจำยอมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเขาก็ห่วงพ่อแม่เขาอะเนาะ ประโยคที่ไวพูดก็คือถูกเลยว่าเราเข้าใจตัวแดนที่แดนเป็นแบบนั้นนะที่จะอยู่ดีมาหักหลัง หรือว่าต้องยอมเล่นตามเกมเพราะเขารู้ว่าแดนก็ไม่สามารถที่จะสู้กับระบบที่มันหนักอึ้งนี้ได้ สุดท้ายแดนก็เลยมาเป็นแบบเป็นหนอนในเรื่องนี้ แล้วก็มาจัดการกับแก๊งนี้นะฮะซึ่งฉากนั้นนะชอบมากเลยอ่ะ ก่อน ชอบฉากที่เหมือนกับเขาเถียงกัน3คนน่ะคือมีชอนมีแดนแล้วก็มีตัวหยกอ่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าออฟ เฟิร์สแล้วก็ฟลุกอ่ะเขาเล่นประสานกันเป็นแบบได้ดีมากมันเป็นการส่งต่ออารมณ์กันไปมาซึ่งแบบโหชมเลยว่าน้องเก่งมากรู้สึกว่าเป็นซีนที่แบบเป็นซีนดีซีนหนึ่งเลยที่เป็นซีนทางอารมณ์สำหรับเรื่องนี้นะครับรู้สึกว่าโหแบบ เราเข้าใจในตัวหยกที่มันบอกว่ามันให้ใจคนนี้ไปแล้วอ่ะแล้วเหมือนก็ถูกหักหลังอ่ะมันเหมือนความรักครั้งนี้ตกลงเขาทำตามที่เราไม่ได้เขายังเชื่อในหลักยุติธรรมซึ่งเราไม่ได้เชื่อแล้วอีกอ่ะ มันเหมือนกับแบบพี่ยังเชื่ออยู่หรอทำไมพี่ถึงไม่เดินออกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เข้าใจว่าเขาโดนแบบฝั่งแดนโดนอะไรมาไอ้ฝั่งแดนมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะมันเหมือนกับฉันโดนอะไรมาแต่ฉันต้องแบบ ฉันรู้แหละว่าสิ่งที่จะทำมันไม่ถูกแต่ฉันก็คิดว่าวิธีนี้คือดีที่สุดแล้วที่เธอจะรอดไปได้อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเราว่าอาจจะไม่รอดก็ได้นะเพราะสุดท้ายหน้าที่มันบอกมันหลุดออกมาตอน EP หน้าแล้วไงว่าหน้าที่ของฉันคือทำให้พวกแกหายไป หน้าที่ของไอ้มือขวาทวีไอ้คนนั้นที่มาส่งให้ตัวแดนไปหาไอ้คนแก่มันคือทำให้พวกแกหายไปแสดงว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะให้พวกนี้รอดแต่แรกหรอกว่าให้พวกนี้หายไปจาก ทุกๆสิ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เลย คิดว่าแดนก็ถูกเป็นเหยื่ออยู่ดีถูกหลอกมาอีกทีอยู่ดีนะก็คือว่าที่พวกเขาทำมาถูกแล้วคือต้องหนีจากครั้งนี้ให้ได้สุดท้ายก็เลยหนีสบโอกาสเพราะว่าแบล็กมาช่วยพอดีแล้วก็ได้โอกาสที่จะหนีกันไปนะฮะชอบซีนนั้นเหมือนกันที่ชอมันเหมือนกับแบบมันผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่ตอนขับรถแล้วมันก็นึกถึงพ่อมันพอมาถึงตอนนี้เสร็จแล้วมันก็ยังมานึกถึงแบบนี่กูโดนหักหลังด้วยตำรวจอีกแล้วอ่ะแล้วยิ่งตอนที่แดนเอาปืนจ่อหน้ามันคือแบบ นี่คือแบบมันเหมือน moment เดียวกับคุณพ่อที่เหมือนกับว่านี่คือแกกำลังทำตามความยุติธรรมทำตามความหน้าที่แล้วแกกำลังจะยิงฉันอีกแล้วเนี่ยนะมันเลยนึกถึงว่าพ่อมันเป็นมันก็เลยเหมือนนึกถึงเรื่องของพ่อมันแต่เราไม่รู้ว่าพ่อของไอตัวชอมันผิดจริงหรือเปล่านะแต่ความรู้สึกมันละม้ายคล้ายกันมันทำความรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบปมในใจของ ชอนมันยิ่งลึกเข้าไปอีกว่ามันไม่เชื่อระบบความยุติธรรมเลยมันไม่เชื่อในตำรวจอีกแล้วอะไรเงี้ยโหมันแบบพอน้ำตาสามคนมันออกมามันโห โคตรชอบฉากนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายก็คืออ่ะก็ทุกคนก็หนีออกไปได้นะครับผมแต่ไม่รู้จะหนีรอดหรือเปล่านะเพราะว่าไอเด็กแก๊งเนี่ยฝั่งเนี่ยเขาก็ส่งทีมใหญ่มาเลยเพื่อจะมาถล่มนะครับผมไม่รู้ว่า แก๊งนี้จะหนีรอดไปได้หรือเปล่านะครับโดยเฮียเนี่ยเฮียจะพารอดหรือเปล่าเนี่ยเฮียเก่งเฮียน่าจะมีสายสืบแมวเซาอยู่เยอะเหมือนกันนะไม่รู้เฮียจะพารอดได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันใน EP หน้านะ EP หน้า EP จบแล้วโหตื่นเต้นมากความรู้สึกแบบมันจะชนะไหมวะแล้วมันจะชนะแบบไหน แต่ก็มันมีการทิ้งท้ายว่าไว้เขามีการแบบส่งลงโซเชียลเนาะเราก็ต้องคาดหวังว่าพลังโซเชียลมัน จะสู้ได้ไหมเพราะในระบบของไทยอ่ะอำนาจมันคือสิ่งที่มีแหละใครมีอำนาจคือคนกลุ่มบังเหียนแต่มีอีกสิ่งหนึ่ง เราเชื่อว่าเสียงประชาชนน่ะมันก็สำคัญเหมือนกันแต่เสียงประชาชนมันจะมาเกิดขึ้นมาได้มันต้องใหญ่พอมันต้องมีคนส่งต่อไปในยุคที่สื่อมันก็เหมือนโดนคุมไกลๆสื่อมันไม่สามารถจะเล่าได้ทุกๆข่าวมันก็เหมือนแล้วว่าถ้าไม่ได้สื่อช่วยข่าวคุณก็จะเบาลงกระแสคุณก็จะลดลงอะไรอีกถ้าไม่มีโซเชียลช่วย ก็จะลดลงไปอีกเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องบางเรื่องมันถึงกลายเป็นอยู่ในซอกหลืบในสังคมประเด็นมันถึงไม่ถูกพูดถึงขึ้นมาให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่มีใครเข้าไปเล่นไม่มีสื่อไหนเข้าไปสนใจเอาเช่นเรื่องที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องแค่ชาวนาจะเสียพื้นที่ทำกินอย่างเงี้ย ยังไม่มีใครสนใจเลยเพราะทุกคนกำลังโฟกัสกับเรื่องของแตงโม แต่แตงโมเนี่ยสื่อใหญ่สนใจทุกๆคนสนใจโซเชียลสนใจจากคดีของแตงโมมันก็หูทุกคนแบบหลักฐานเอามาเต็มไปหมดทุกๆที่หลักฐานเอามาเยอะมาก กลายเป็นว่าคดีของคนคนหนึ่งคือนางแตงโมคือประชาชนคนหนึ่งแหละอาจจะเป็นดาราเป็นบุคคลสำคัญที่สูญเสียชีวิตไปแต่ข่าวเขาถูกแบบ เล่นจนคนต้องหาความจริงให้ได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร ตำรวจนู่นนี่นั่นมันเหมือนมีกล้องคอยตรวจสอบอยู่ทุกๆคนเหมือนเป็นกล้องตรวจสอบอะนี่คือเสียงประชาชนจริงๆที่มันใหญ่มากพอว่าใครจะขยับอะไรนิดหน่อยคนดูอยู่นะคุณจะทำอะไรหรือเปล่าคุณจะตุกติกได้หรือมาได้มากน้อยแค่ไหนหรือคุณจะทำถูกต้องไม่ถูกต้องคือมันเป็นอะไรที่แบบสังคมกำลังจับจ้องอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้ามองถึงว่าถ้านี่ไม่ใช่แตงโมนี่เป็นแค่คนคนหนึ่งที่วันนี้เผอิญตกน้ำ แล้ว กับอีกคนหนึ่งที่มีอิทธิพล และเขาสามารถบอกได้ว่าอ๋อคนนี้ตกน้ำจริงแล้วเขาสามารถจะมีอิทธิพลที่มากพอว่าข่าวนี้ไม่ต้องเป็นข่าวก็ได้ เรื่องนี้ก็จะเงียบหายไปแล้วคนที่เป็นผู้เสียหายก็จะไม่รับความยุติธรรมอะไรเลย มันเป็นแบบนี้จริงๆในสังคมไทยเนาะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเสียงประชาชนมันจะใหญ่มากพอมันมีทั้งโซเชียลเอ่ยข่าวสารเอ่ย สื่อเอ่ยมันจะเล่นข่าวนี้หรือเปล่ามันจะช่วยกับข่าวนี้หรือเปล่ามันทำให้อะไรต่างๆมันไม่ถูกเรียกร้องขึ้นมามันไม่ถูก pick up ขึ้นมาเพราะประเด็นแบบนี้งั้นประชาชนในยุคที่มันเป็นยุค 5G อ่ะ มันแค่ออกมาประท้วงในม็อบอะถ้าไม่มีคนเล่นข่าวม็อบมันก็เงียบอยู่ดี งั้นอะไรคือสิ่งสำคัญมันคือทุกๆคนหรือเปล่ามันคือเสียงทุกๆคนมันระบบประชาธิปไตยมันถูกดีไซน์ขึ้นมาให้ทุกคนเป็นหูเป็นตาและเป็นกล้องให้กันและกัน ในยุคที่มันเป็นแบบนี้แต่เราเป็นให้กันได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราเป็นให้มากไม่พอสุดท้ายเราก็จะถูกอำนาจรัฐที่มันใหญ่มากกว่ากดอยู่ดี พูดเรื่องนี้แล้วแบบ ก็ต้องรอดูว่าเสียงที่ไว้ส่งลงไปให้โซเชียลเนี่ยเขาเล่าทุกเรื่องลงไปในโซเชียลแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนแล้วสื่อมันจะทำงานมากน้อยแค่ไหนแล้วโซเชียลทำงานมากน้อยแค่ไหนต้องรอดูว่ามันจะกดดันมากพอที่จะล้มระบบนี้หรือเปล่าหรือสุดท้ายเรื่องมันจะจบแค่ว่า ระบบมันก็ล้มไม่ได้หรอกมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแต่เราจะอยู่กับมันยังไงต้องรอดูอาทิตย์หน้าครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะต้องชมเลยวันนี้ EP นี้จริงๆอยากจะชมน้องกันแต่ชมน้องกันมาหลาย EP นี้ขอชมออฟนะครับฟลุกเฟิร์สแล้วก็ซิงสี่คนนี้คือแบบโหมาเด็ดๆทุกฉากและเล่นดีมากเล่นแล้วแบบ อินกับ4คนนี้เขาแสดงออกมาได้ดีมากต้องชมเลย4คนนี้แบบโหไปสุดมากใน way แบบตอนที่เป็นซีนดราม่าใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาขยี้ได้ดีมากชอบมากแล้วทำให้เรื่องมันส่งน้ำหนักไปแบบ มันเร่งเร้าอารมณ์มากจนอยากจะดู EP หน้าแล้วว่าตอนจบจะเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูกัน EP หน้านะครับว่า EP หน้าจะจุดจบของเรื่องนี้ Not Me the Series จะเป็นยังไงก่อนอื่นขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย